บักหอยเชอรี่สีทองครับ ขั้นตอนแรก วิธีฟักไข่นะครับ เป็นแบบนี้ ใส่ตะแกรงไว้นะครับ 2-3 มื้อมันจะฟัก ตัวน้อยๆ มันจะลงไปข้างล่างนะครับ
มันบ่ มันก็ม่วนใหญ่ มันก็ใหญ่ไวอยู่
อันนี้บ่ออนุบาล 2 บ่อที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เม็ดน้อยๆ ส่ำเม็ดอาหาร เนี่ยครับ นี่บ่อ 2 กำลังคัดแยกออกไปสู่บ่อ 3 นะครับ
สิงงเลย สิเรียงลำดับ ลำดับหยังของเขา
อันนี้เป็นบ่อ 3 นะครับ จะเห็นว่าไซส์มันสิใหญ่ขึ้น ท่อหัว ท่อนิ้วก้อยแล้วนะครับ เนี่ยประมาณนี้ นี่ครับ หลังจากที่คัดจากบ่อ 2 มา บ่อ 2 มาก็มาลงไว้บ่อ 3 เนี่ยนะครับ หลังจากบ่อที่ 3 แล้วเราก็มาไว้บ่อ 4 ครับ นี่เป็นขั้นตอนบ่อ 4 ก็สิไซส์ก็สิใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน่อยนะครับ 4 แล้วก็เป็นบ่อไข่ตัวใหญ่นะครับ อันนี้แยกขายได้ ใส่สำหรับสิขายได้ แล้วก็เก็บไข่นะครับ ก็วนเป็นวัฏจักร วนไปฟัก บ่อนี่ก็คือเอาไปวนไปบ่อหนึ่งคือเก่านะครับ เอาไปฟักเป็นโตน้อยๆ นะครับ สรุปแล้วมีสี่ขั้นตอนครับผม สาม สี่บ่อ อยู่ตรงนี้ครับ